ใครมา
เป๊ะ
โอ้ยทำนะ
เขินเขิน
มาแล้วลูก โอ้
ไปไหนมาเนี่ย เปรี้ยว
มาจากที่แล้วลูก
อ๋ออยู่กับป้า
มาจากไหนเนี่ย
นึกว่าไปตลาด
นอนตื่นเหรอฮะนอนตื่นเหรอลูกโอ้เบ๊ะมีอะไรมาฝากเนาะ
อ้าวไม่มีอะไรมาฝาก
มีอะไรมาฝากเนาะ
มีขนมไหมแบ่งปูด้วย
มีอะไรอะ เราไปดูกันไหม
นาทีนี้เป็นต้นไป
เราไปดูกันไหม
เขาจะจำเราไม่ได้เลย
เขาจะลืมเราแล้ว
เขาจะลืมเราแล้ว
ไปเราไปดูกันอ่ะเดินเดินเดินไปดูดิ
เขาจะไม่รู้จักพี่เสือเขาจะไม่รู้จักพี่ปุ๊
ในรถนะไปเราไป
มาดูหน่อย
เขาจะลืมป้าคำ
ดูกัน
สิว่า
ใสหมดตื้อหมด
ไปเร็ว
จำใครไม่
เลย
ไปเราไปดูเลย
ได้แล้วตอนนี้ ใช่มาดูดิมาดูดิ
ไป นานๆทีเบ๊ะหนูมาบอกงี้
โอ้ยจำใครไม่ได้แล้ว
นานๆทีเบ๊ะหนูมาค่ะไป เรามีอะไร
โอ้
โอ
เนาะ
้ย
อย่ายกชูงอะไรลูกเอ้ย
ไหนไหนไปดูอะไรให้ปูไปด้วยไหม
ไปดูไหมเอามาอวดป้าปูไหม
เอามาอวดเด้อเอามาอวดเด้อ
ฮะ ไป
เอาลังเลลังเล
แอนมีขนมมาขนมแล้ว
เอาขนมกันไหม
ลังเลใจไหน
หรือจะไปเอาของฝาก โอ้ย
เฮ้ยตัวเลือกเจ้าหลายเนาะ
ไป อะไร
กระเป๋า
อะไรล่ะลูกเอาไปอวดป้าปูไปอวดป้าปูเลยอวดป้าแนนเหรอ ไปไปไปก่อนไปถึงตรงนู้นจะได้ไม่เปื้อนอย่าลากสิลูก โอ้อย่าลาก โอ้ไปอวดแม่คำใสแล้ว
มิน
อวดแม่
มิน
อ่ะจะไปอวดใครโอ้ไปอวดป้าปานแล้ว โอ้ย
ดีใจขนาดเลยเวจอยมา
นี่มานั่งนี่
โอ้
นาทีที่ได้เจอแม่พีเนาะ
โอ้ดีใจได้ของ
เบ๊ะนะคะเบ๊ะจอยนะคะ
โอ้ ถามจะถึงต้นไหนเบ๊ะ
เอาอะไรมาอวดป้าปานนี่ ให้ป้าปานแกะให้เหรอ
เอาปลาหมึกมา
เอาปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
ไม่ใส่เดี๋ยวนี้
อ๋อเอาปลาหมึกมาอวดเบ๊ะเหรอ
โห
โอ้ไม่กลัวพี่พันธุ์กัดแตกบ่
ไหนปลาหมึกอยู่ไหน
ปลาหมึกอะไร
นู่นไง
โอ้
ของเล่นเหรอ
ลูกโป่ง
ของเล่นเขานั่นแหละ
ยปลาหมึกอยู่นี่
โอ้
เอามาอวดเบ๊ะเหรอ
ปลาหมึกมาอวดเบ๊ะ
โอ้
ดูเอาปลาหมึกมาอวดเบ๊ะ
เอลซ่าใครว่า
โอ้ ย
ใครจะสะพายไปโรงเรียนนะ
ใหญ่จังเล
ในกระเป๋าใน
ย
เอา
กระเป๋า
เอลซ่าใครว่า
ลืมปลาหมึกเลย ลืมปลาหมึกเลย
โอ้ย
สะพายให้ดูหน่อย
สะพายให้ดูหน่อยลูก
ไปโรงเรียนแล้ว
สะพายดิ
หน่อย
สะพายยังไง
มีด้วยเนาะ
ฮะ
มีอะไรด้วยมีอะไรด้วย
มีด้วยหนอ ทำยังไง
สะพายหลังเลย
แล้วเนี่ย
พายเป็นไหม
ลุงพลมา
ปลาหมึกไปโรงเรียนไหม
พรุ่งนี้เหรอ
ต้อง ปล่อยออกลูกปล่อยออกอีกเพราะว่ามันแข้งไป
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน วันจันทร์
เนี่ยน้อย
เล่นยาหนอ
ลุงมา เรามีอะไรมาฝากลุง
มีนป้าปูพายด้วยได้ไหม มีน
เรามีอะไรด้วยน่ะ
คิดถึงจังเลย
มีชุดสวยด้วยนะ
ดู
ไหนไหน
ดู
มีชุดด้วยเหรอ
ไหน
ดิมีชุดสวยด้วยนะ
เหลืองเอาไว้ให้ลุงเสือดูเลยเร็ว
โอ้ยมีชุดด้วย
ไหนให้
ลอง
มีชุด
ลุงดูหน่อย
ดูลองดู
ด้วยโอ
สิ
ลอง้ดู
ชุดด้วย
เอามาอวดลุงเสือหน่อยแล้ว
โอ้ย
เออเอามาอวดหน่อยเด้
เป็นยังไงชุดสวยเป็นยังไง
ให้ลุงเสือดูดิ
โอ้สีนี้
ออกได้ไหม โอ้โห
สีนี้สวยเลยสีนี้สวย
ไหนมาดูจิดูจิ
ไหนอ่ะ นี่
โอ้
โอ้
ดู ช่วยไหม อะไรอ่ะ
ใส่ใส่ใส่
อะไรอ่ะ
ใส่ใส่ใส่
อะไรอ่ะ
ไหน จะใส่เลยเหรอ ไม่ถอดตัว
โอ้
อาบน้ำไม่อาบนะ
เก่าเหรอ
ย
ไม่ถอดแล้วตัวนี้อ่ะ
ลองดูลองดูลองดู
น้ำไม่อาบเลยนะ
ลองดูก่อนเลย โอ้ช่วยจังเลยวันจันทร์ด้วยพรุ่งนี้
เอาใส่ใส่ทำไม เอาหนูไม่อยากใส่
เอาแล้วป้าปูจะเห็นได้ยังว่าสวยไม่สวยนี่
ทำไมอ่ะ อาบน้ำก่อนเหรอ
อาบน้ำก่อนน้ำใส่
เปื้อนเหรอ
เหนียวใช่
ชมพูมันเปื้อนสีชมพู
อีกรู้อีก เอา
นี่ไง อันนี้สะพายก่อน
สะพายกระเป๋าก็ชมพู
ว้าว นี่ไง
สะพายเป๋าก่อนแล้ว
กลัวมันเปื้อน
ให้พี่หมิวเอาเด้อ
ฮะ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอะไรแล้ว
อันนี้สะพายลองดูดิ
ใครซื้อให้ปลาหมึกนี่
อันนี้ ลุงนี่ อ่ะสะพายไปโรงเรียนยังไง
ป้าได้กระเป๋าสวยแท้
มีอะไรบ้างเอาวางไว้ก่อนปลาหมึกอ่ะ
โอ้ยพันหัวพันหางแล้วบัดนี้
พันคอพันคางกันหมดแล้วเนี่ย จะพายไหมเนี่ย
โอ้
เอาก็สะพายเป๋าก่อนเร็ว
สะพาย
สะพายไม่ได้
ถือเอาปลาหมึกสะพาย
แล้วแต่สีเว้าได้บัดนี้
เอาใส่กระเป๋าไม่ได้อ่ะ จะเอาไหมนี่ให้พี่พันธุ์เลยนะ
เอาเลยแบตเตอรี่เบะต่ำแล้ว
เอาไหมให้พี่พันธุ์นะ
เอาสะพายก่อนสะพายก่อน
อ่ะเอาก็ลองสะพายดูไป
สะพายให้ดูหน่อย
โอเคโอเคโอเค
สวยไหม
โอเค
ว้า
สวยจังเลย
ว
โอ้เอลซ่า
แจ๋วเลย
เอลซ่า
โอ้
หมุนบานี้หมุนไปบานี้
เป๋าน้อยนะ
เอาไม่โรงเรียนเหรอนะตรงนี้
สวย
ฮะ มีปลากระต้ง
แบตเบิดเลย
โอ้แบตจะหมดแล้ว
มีอะไรอีกมีอะไร
ไปที่ไหนอีก
มีอะไรมาอวดอวด
มีอะไรมาอวดอีกแล้วโอ
อวดอีกบัดนี้
ปลากระโต๊ะอีก
้
มีปลากระโต๊ะอีก
มีอะไร
มาอวดอะไรลูก
โอ้ยขนมขนมแบ่งพี่พันกิน
โอ้
โอ้แบ่งพี่พันธุ์แล้ว
เร็ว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 
เอ้ย
เอาแบ่ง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  แบ่งยัง เออ
เออแบ่งแบ่งแบ่ง
แบ่งด้วย
เออ
ฮะ
เอา
เอ้ย
กินไม่ได้
เอาให้ก็ให้พี่สิ
ว่าสั้น
ไหนเอาไหนให้พี่เอาพี่เขากิน้
เอา โอ ยพี่ก็กินขนมแบบนั้นเลยเหรอพี่
เออนั่นแหละเออ โอเค
เออ อร่อยไหมอร่อยไหม
โอเค อร่อยไหม
อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
โอเค
ลุงไม่มีเห็ดเพาะแต่มีแต่สิ่งนี้
มาอยู่เห็ดเพาะ
มีอะไรเนาะ
มีแต่สิ่งนี้
เห็ดเพาะน่ะมันหายากลุงเมื่อวานเราค่อยไป10
เบิ้งดู
โลเลยนะ
ยังไม่แกะไม่ได้ไม่มีมือเลยนี่
อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ นี่ต้มหน่อไม้ ต้มแล้วลุงอันนี้ให้น้องละมุนนะคะ
ค่ะ
โอ้
นี่มะม่วง
เคียวใหญ่
อันนี้ก็
เดี๋ยวไปเอาเห็ดเพาะมาให้ลุงอยู่ท้ายรถน่ะ
อะไร
ได้กิน
ก็ หน่อย
คืออะไรกระตัน
กระตันแห้ง
มันคืออะไร
กระตัน
กระตันก็คือกระตัน
เออ
อึ่งก็คือ
เออกระตันกับกระตัน
กระปู
ไป ผักบุ้งก็มีผักบุ้งขาวแล้วผักบุ้งแดงด้วยนะป้าชาวบ้านแล้วแต่ป้าชาวบ้านจะทำ
ผัดบุ้งไฟแดงเลย
ใช่ผักบุ้งแดง
ถือเข้ามาพี่นะข้าวเหนียว ถือเข้ามาพี่นะข้าวเหนียว
ผัดเย็นเลย
ต้มหน่อไม้ก็แผนเอามา
ผัดตอนแรกตอนเย็น
ตุนตุน
อันนี้บอล ผลไม้บนสวนมีแค่นี้บ่
ไม่มาชวน
เดี๋ยวไปเอาเห็ดเพาะมาให้
เป็น
แต่มันบ่ได้เด้อ
สี่หน่วยหนึ่ง
ต้นถ่ายคลิปหมดแล้วค่ะคุณลุง
แล้วเพิ่นเอา
รออยู่นี่นะ
ขวดไปห่อไว้กับไปลอยเอาเบิดเนาะ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ โอ้ยแบตกระเบิด
เอาเบ็ดกระเบิด
แมนอะไรลูก โอ้เดี๋ยวไปทำไมเดี๋ยวไปทำไม
เอาใคร
เดี๋ยวไปทำไม
มีลำหรือเปล่า
มาเดี๋ยวไปทำให้ มาตรงนี้มาตรงนี้
ป้าทวดป้า
มาตรงนี้มา
ป้าทวด
มาตรงนี้ค่ะ อ้วหายใจยังไง
เสียงนี่เอาไปต่อ
มาทำยังไงเนี่ย
พี่แอนเป็นอย่างมั้งต่อเป็น
มินก็ไม่สนใจพี่แล้วว่า
ไป10 กิโลอีกแหละเมื่อวานน่ะค่อยเป็นมวย
50 โลยังว่า10ไม่
มีท่านออกเหรอ
เขาอันเขาจะวิ่งผ้าไปน่ะบ้านห้วยบุจะหวาวจะเกิดคนมีเคยไป
พูดแล้วเลยไปพูดแล้วเลยหัวป่าไปพูดแล้ว
ครับไม่ขับบอกเขาว่า
พูน
นี่
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขับขับตรงมองอันยาย
เลยหัวป่าไปพูด
ยายเธอนะคือที่นะที่เขาอันภูเขานะ
เออ
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยว
โอ้แต่บ้านได้เห็ดเพาะ
จ้า จ้า เอา จ้า
โอ้ยอันนี้ใส่นี่ใส่นี่เดี๋ยวก่อน
ครับ
หัวติดมือแล้ว
กินด้วย
มินได้สลามมาอีกแล้วเหรอคะ
กินด้วยกัน
โอ้ยกแพ็ค
จริงเหรอ
พอเลยเลย
เพราะมันไม่ได้เป็นขวดเด้ก็เลยไปร้านส่งแล้วยกแพ็คมาเลย
ป๊อด บักหลายนึงมีนแบ่งพี่เล่นหน่อยอีกขวดนะ
ติดมือไหมเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด
ทำไมมันติดอ่ะ
มันยังอันนั้นอยู่
แกงร่วมไปเยอะ
มันยังเป็นเส้นเป็นเส้นมันเลย
ใช่เหรอ
ครับแกงไม้
ที่มันออกมาก็แค่ขยับ
กัปตันจะเฮ็ดแห่งได้เนาะ
กระตะแห้งเหรอลูกเอา ไปเอาอยู่ค้างเหือนเจ้าละ มัวแตะเก็บกระตัน
เอาว่า
อึ่งแล้วไม่ได้อึ่งได้ชิปตัว
เมื่อยพ่อยไปน้ำน่ะ
แมน <laughs> มาแล้วเอ้าค่อยนึกว่าจะได้อึ่งแล้วกระตันทั้งหมดบ่เฮ้ยว่ะ
พี่พ่อยมีมาก
มีได้มามันกระทืนได้สำมือเพิ่นยังว่ามือแล้วมันแบบ
อ๋ออื่นโรงเรียน
แมน
เอาไอ้แนนเนี่ยไปใส่อะไรเนี่ย
นี่ไง นี่ไง
มินจำปา
อันนี้ไง ก็ตบๆแบบนี้มันก็ไม่ติดแล้วลูกนะ
ค่ะมันไม่ติดถ้าเราทำแบบนั้น อันนี้คือเอาไม่ออก คือมันต้องแบบทิ้งไว้แบบนี้มันถึงออกอ้าติด
นี่ไงลูกอ่ะ นี่ไง
1,900
ก่อนเดี๋ยวไปอันนี้ก่อน
1,900
สนุกไหมคะ
1,900
โอเคในของเล่นใหม่นะทุกคน
เดี๋ยว
ก็ทำของฝากมาฝากนะคะก็มากินกันด้วยกันในครัวนะคะนี่แหละนะในครัวกลางนะคะเนาะก็มี
มินแบ่งพี่หน่อยได้ไหม มาแบบแบ่งให้มา แบ่งให้พี่มา นิดนึง
ก็ให้ไปแล้ว
หลายๆอย่างนะคะ
กาแฟน่ะ
อันนี้คืออะไร